เชิญชวนท่านไปร่วมงานบุญใหญ่สมโภชร้อยปีที่วัดสุภาษิตารามแห่งนี้คนในพื้น
ขอเชิญร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่สมโภชครบรอบหนึ่งร้อยปี
ครบรอบร้อยปี
เทศมหาชาดกทรงเครื่องและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีวัดสุภาสิตารามระหว่างวันที่หนึ่งถึงสี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดสุภาสิตารามหรือเกาะแกงอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุงร่วมกิจกรรมบุญและสนุกสนานกับกิจกรรมบนเวทีทุกค่ำคืน
มีนัดกันอยากให้ท่าน
คืนวันที่หนึ่งมิถุนายนชมมโนราสีทนสร้อยเพชรดาวรุ่ง
ที่ต้นยืนกับอะไรมายิ้มน้ำนั่น ทะเลลูกต้นละมาแม่ต้นไม้จำเจย ว่าแต่กลอนซี่บางที่ไม่เด็ด
คืนวันที่สองมิถุนายนพบกับศิลปินลูกทุ่งสาวจอมขวัญกัลยา
ก็พี่เจ้าชู้ หนูเลยเอามั่ง
คืนวันที่สามมิถุนายนชมวงดนตรีลูกทุ่งจากโรงเรียนเกาะหมากพบกับนักร้องรับเชิญจากเวทีแจ้งเกิดมาสเตอร์คีย์ริวพายุพัฒน์ซอกกำปัง
ริงระงมลมพัด สะบัดความหนาวโธ่เอ๋ยตัวเราทนหนาวตามเคย หาคนกอด
คืนวันที่สี่มิถุนายนชมคอนเสิร์ตพบกับศิลปิน เอ็ม ซี ทู
ไม่รู้จะพูดอะไรเธอถึงใจ มากไปก็กลัวเจ็บคอ ขอมีเธอ
จึงบอกบุญมาอย่างพุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้มาร่วมบุญในครั้งนี้โดยทั่วกันและพร้อมเพรียงกันร้านค้าติดต่อ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เก้า แปด สี่ เก้า ห้า เจ็ด อย่าลืม หนึ่งถึงสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ร่วมบุญครั้งยิ่งใหญ่สมโภชครบรอบหนึ่งร้อยปีเทศมหาชาดกทรงเครื่องและร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีณวัดสุภาสิตารามหรือเกาะแกงอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทลุง